สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ พุ้นน่ะ ลูกสมุน หลังจากกินข้าวเช้าแล้ว โอ้ย สบายปานหมาอีหลี พุ้นน่ะ บัดนี้ก็มีเวียกเพิ่มนะคะ ต้มข้าวให้หมาบัดนี้ จักหมาเพิ่นหมาโต เอา มาอยู่นำก็ได้กินทั่วหน้าทั่วตา ถ้าว่านกกะ เอาข้าวปายให้กิน บ่แม่นนกเจ้าของดอก นี่ล่ะ นกม่วนฮ้องจิ๊บจิ๊บเจิ๊บเจิ๊บนี่ล่ะ คุณยายว่า เวลาเฮา ข้าว มีข้าวปายกะหว่านไว้ เดี๋ยวไก่นกมันมากินว่าซั่น บ่ได้เลี้ยงไก่ดอกค่ะ แต่ว่านกนั่นคือนกที่มันบินยามมื้อเช้า แต่ก่อนนี่ก็ว่า โอ้ย บ้านคุณยายอิหยังคือมีนกหลายแท้ ตั้งที่แท้ลาวหว่านข้าวปาย หว่านข้าวเศษ หว่านอันนั้นไว้ พวก เวลาเอาข้าวมาจากโรงสีเนาะ คุณยายลาวก็สิปัดไว้ ไว้ค่ะ เวลาหมามันสิบ่ได้นั่น เก็บข้าวปงข้าวปาย ลาวเอาโฮยไว้ ส่ำพอมันมีนกมาสวนลาวหลาย พุ้นน่ะ ลูกสมุนม่วนนี่กะ มันสิสร้างประโยชน์ให้ได้อยู่บ่ม่วนนี่ ฮะ มันสิเห่าโจรขโมยได้อยู่บ่ หรือสิเป็นขี้ขโมยเองมาลักกินข้าวแม่บ่ พุ้นน่ะ ยามมื้อแลงก็เอื้อยพอได้มีหมู่เล่น แต่ว่าจักมื้อใดล่ะมันสิหนีจาก คันรถบ่ชนก็มันสิกลับบ้านไปหาเฮือนหลังเก่าเขา จักมันมาแต่ไสล่ะ มาอยู่สิได้อาทิตย์แล้วเด้นี่ หลายมื้อเติบแล้ว บ่ถึงอาทิตย์ดอก 5 มื้อ 6 มื้อ 5 มื้อ สองมื้อ มื้อแรก เห็นเทื่อแรกก็บ่ได้เอาข้าวให้กินนะคะ มายามมื้อเช้า บ่ได้เอาข้าวให้กินว่ามันมาจั่งใด บัดแลงๆ มาบัดนี้ ผัดส่งหิว มาเลีย น้ำมันหยดหม่องใดก็ลาวก็ไปเลีย สิแม่นว่าลาวหิว ก็เลยเอาน้ำให้กิน บัดนี้เอื้อยมา เอื้อยก็เลยเอาข้าวให้กิน พุ้นน่ะ อ้าย มีการทักทายอีก สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ โอ้ย เอื้อยมาแต่โรงเรียน เอื้อยก็ดีใจ เอา อยู่กันไป หดสวนยามมื้อเช้าค่ะ อันนี้บวบ ที่สักค้างกับหลานสาว กับลูกสาวตอนนั้น นี่ค่ะ ก็กำลังสิได้กินแล้วนะคะ บักบวบ กำลังออกดอกสนั่น อันนี้บักอึ มะอึ มะอึ ฟักทองนะคะ ฟักทอง ไปซื้ออยู่ตลาด พอกินแล้วก็เลยเอาเม็ดมันตาก พอตากแล้วบัดนี้ก็ เม็ดมันตากแห้งแล้วก็เลยเอาลองมาเหน็บเบิ่ง เอ้า มันผัดเกิดเสย จริงๆ แล้วมันเกิดหลายกว่านี้นะคะ หนอนกินเบิด เอ้ย บ่แม่นหนอนกิน ไอ้บักหอย บักหอยกินมัน ก็เลยเหลืออยู่ส่ำนี่ เสียดายอยู่ ถ้าเหลือหลายกว่านี้ก็สิได้ลาม